สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ฟักทองที่ปลูกไว้ เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วครับ สภาพเป็นอย่างนี้ครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเอ่ย 15 16 มิถุนายนวันนี้วันหวยออก 2 สัปดาห์ผ่านไปแล้ว ปรากฏว่า เข้าในสภาวะฝนทิ้งช่วงครับ เกิดเหตุภาวะฝนทิ้งช่วง จำเป็นต้องมา ได้ ใช้ เครื่อง นะครับถังโยกมาฉีด รด ปุ๋ยทางใบแล้วก็ให้น้ำเพื่อความชุ่มชื้นในดิน แต่ดินข้างล่างก็ยังเปียกอยู่นะครับก็ยังเปียกอยู่แต่ว่าหน้าดินแห้ง ก็จำเป็นจะต้อง มาช่วย นี่ก็ได้หญ้าไป ได้ เกือบครึ่งแล้วครับเกือบหมดแล้ว แต่ก็ ข้างล่างที่เอาฟักทองมาเสริมก็ยังต้นยังไม่โตเพราะว่า คนละรุ่นกัน ห่างกันประมาณ 1 สัปดาห์ ก็ยังไม่กล้าที่จะดาหญ้าเพราะว่ากลัวรากเขาสะเทือนแล้วก็อากาศแห้งแล้งด้วย นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ 1 สัปดาห์ผ่านไป ฟักทองที่ปลูกขออภัยนะครับ2 สัปดาห์ผ่านไป ฟักทองที่ปลูกกำลังจะเป็นพุ่ม กำลังจะเป็นพุ่ม สัปดาห์ที่3น่าจะ ถ้ามีฝนมาช่วยนะครับน่าจะ อาจจะ เป็นพุ่มใกล้ล้มยอดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ฝนฟ้าไม่เป็นใจช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับก็ต้อง ใช้เครื่อง ให้อาหารทางใบแล้วก็ให้ บริเวณดินบริเวณโคนต้นชุ่มชื้นหน่อย นะครับก็ พาลูกชายมารดน้ำฟักทองวันนี้ ก็ยังไม่เหี่ยวครับ ถึงแม้ว่าฝนจะไม่ตกแต่ก็ ถือว่าฟักทองยังไม่เหี่ยว ก็คอยติดตามนะครับ อีก1สัปดาห์จะมาถ่ายคลิปให้ชมว่าฟักทองจะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้วก็จะได้พรวนดินใส่ปุ๋ย ได้มีโอกาสได้ใส่ปุ๋ยได้ไหม เพราะว่าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็คงได้ ใส่ปุ๋ย เม็ด ตามคำแนะนำของพี่น้องที่ทำ คลิปไว้นะครับ ก็พยายามจะเรียนรู้จากท่านทั้งหลายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ